ทำไมมันยังได้หนึ่งหน่อเหมือนเดิม ผมพลาดที่ตรงไหนครับ วันนี้ผมไปตัดเอาหน่อกล้วยมาหนึ่งหน่อ ถ้าสมมติหน่อนี้ผมเอาไปปลูกก็จะได้เพียงต้นกล้วยต้นเดียว ผมจึงคิดหาวิธีที่จะขยายกล้วยให้ได้มากกว่าหนึ่งหน่อ ผมขอออกตัวเอาไว้ก่อนนะครับว่าวิธีนี้ผมไม่เคยทำ เนื่องจากครั้งก่อนโน้นผมผ่าหน่อกล้วยแบบผิดวิธี ซึ่งมันไม่ได้ผลและทำให้ผมสงสัยว่าผ่าหนึ่งได้สี่มันมีอยู่จริงหรือ และก็มีพี่ๆเกษตรกรหลายท่านแนะนำวิธีนี้กับผม ผมก็เลยลองที่จะทำว่ามันจะได้เป็นจริงอย่างที่พี่ๆเกษตรกรพูดหรือไม่ ผมขุดหน่อกล้วยขึ้นมา แล้วก็จัดการตัดต้นทิ้ง แล้วก็จัดการคว้านไส้ในออกให้หมด เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เขาออกหน่อที่ตรงกลางตรงนี้ แต่จะบังคับให้เขาออกหน่อข้างๆแทน ซึ่งมันอาจจะเกิดมามากกว่า1หน่อ อาจจะ3หน่อถึง4หน่อ หรือมากกว่า4หน่อก็ได้ ผมทำไปด้วยแล้วก็ยิ้มกลิ่มไปด้วย เพราะผมคิดว่ามันน่าจะได้มากกว่า4หน่อ แต่อย่างน้อยๆได้2หน่อก็ยังดี ส่วนในใจลึกๆยังกังวลอยู่ว่าหน่อเดียวมันจะได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ เพราะสิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยผมไม่เคยทำมาก่อน และแล้วผมก็จัดการเอาหน่อที่ผมคว้านไส้ออกจนหมดใส่ลงไปในกระถาง ใช้ดินยัดลงไปในพุง หรือว่าในท้องที่ผมคว้านไส้ออกเมื่อสักครู่นี้ เพื่อป้องกันไม่ให้หน่อเขาเกิดที่ตรงนี้ แต่ให้เขาเกิดที่ข้างๆหน่อแทน จากนั้นผมก็กลบดินแล้วก็รดน้ำตามปกติ คราวนี้ก็มารอลุ้นกันครับว่าผมจะได้กี่หน่อ เดือนกว่าๆผ่านไปปรากฏว่ามันขึ้นมาแค่หน่อเดียวครับ ผิดคาด เอาจริงๆนะผมยอมรับเลยครับว่าผมไม่เคยทำวิธีนี้มาก่อน มันขึ้นมาหนึ่งหน่อเนี่ยก็ถือว่าดีแล้วครับ แต่ว่าผมอยากจะรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรมันขึ้นมาหนึ่งหน่อ และไอ้ที่อยู่ข้างในเนี่ยมันจะมีหน่อเล็กๆขึ้นมาหรือเปล่า ไปลุ้นอีกรอบหนึ่งครับ โดยที่ผมจะแงะเขาขึ้นมาจากกระถาง แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะแงะยากหน่อยครับ เพราะว่ารากมันเกิดมาเพียบเลย จะต้องใช้ความพยายามที่จะดึงขึ้นมาครับ กลัวว่าหน่อเขาจะหัก กลัวว่ารากเขาจะขาดด้วย ผมจึงแงะเขาออกมาแบบเบาๆ และแล้วก็แงะขึ้นมาได้ครับ สิ่งแรกที่ผมหานั่นก็คือหาหน่อเล็กๆก่อน หารอบๆจนทั่ว ปรากฏว่ามันไม่มีเลยครับ ฝั่งซ้ายมือของผมเนี่ยไม่มีแน่นอน เพราะฝั่งนี้มันติดกับต้นแม่ มันจะต้องอยู่ฝั่งขวามือ ซึ่งหาแล้วไม่เจอ พี่ๆเกษตรกรลองวิเคราะห์ดูสิครับว่าผมพลาดที่ตรงไหน หรือว่าผมต้องทำอย่างไร มีวิธีไหนบ้างที่จะสามารถขยายหน่อกล้วยจากหนึ่งหน่อให้เป็นหลายหน่อได้ ช่วยแนะนำผมด้วยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงให้คำแนะนำที่ดีกับผมได้ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ ถมดินกลบกลับไปเหมือนเดิม จะเอาไปปลูกเลยดีไหมหน่อนี้นะ่ะ หรือว่าเราจะรอก่อน